ครับขนาดนี้จะ9 โมงแล้วครับผม แผงอะมอฟัสต่อขนานกัน2แผงครับผม 140 วัตต์ครับผม ไฟจะได้118 117ครับผม โวลต์ 67 โวลต์ครับผม แอมป์ 4.1 ครับตอนนี้ อุณหภูมิ ไป 30 แล้วครับผม นี่อะไรก็ไม่รู้ครับผม เซตไม่เป็นนะครับผม ครับผม แบตเตอรี่ครับผม ตอนนี้สวิงหน่อยซักผ้า เดี๋ยวเท่านี้ครับผม นี่9 โมงนะ140 วัตต์ เกือบจะ120น่าจะโอเคอยู่มั้งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ โอเคครับผม